สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ 76 จังหวัดทั่วประเทศไทย แล้วก็ในช่องเพจนะคะ เพจ Facebook รวมไปจนถึงช่อง YouTube นะคะ วันนี้นะคะ แอดมินมีความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะแบ่งปัน พิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นิยมไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ของแท้นะคะ ในรุ่นทรัพย์เหลือล้น 62 นะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่กำลังมาแรงกระแสแรงมากๆเลยนะคะ ที่เรามีเป็นพิมพ์นิยมพิงโกนะคะ สีพิงโกนะคะ รับประกันแท้นะคะ รับประกันแท้ ด้านหลังเราจะมีโค้ดกอไก่ให้นะคะ มีโค้ดกอไก่อยู่ข้างหลังนะคะ เจ้าของบทเพลงขอไหว้ได้รับ ท่านนี้ก็ ใส่องค์นี้อยู่นะคะ ท่านแขวนองค์นี้อยู่นะคะ โค้ดกอไก่ตรงนี้นะคะ โค้ดกอไก่จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวท่านใดที่สนใจเช่าบูชาเนี่ย เดี๋ยวเรา ส่งให้ชมเป็นการส่วนตัวอีกทีนึงก็ได้นะคะ สวยงามนะคะ ของแท้วัดเจดีย์นะคะ ด้านหน้าเป็นเงากระจก องค์ของไอ้ไข่เนี่ยจะเป็นเนื้อทรายด้านนะคะ ท่านใดที่หาของแท้ของดีวัดเจดีย์นะคะ เรามีให้บูชานะคะ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ เรามีอยู่ประมาณ มีอยู่10องค์นะคะ มีอยู่10องค์นะคะ ที่มีอยู่ในมือเนี่ยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ inbox มานะคะ inbox มา ของแท้ของดีวัดเจดีย์นะคะ การันตีจากแอดมินนะคะ แท้ทุกองค์นะคะ เพราะแอดมินนำมาเช่ามายกลังนะคะ ในราคาที่เราแบ่งปันท่านได้นะคะ เราส่งทุกวันนะคะ มีของส่งทุกวันนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รับประกันแท้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจโทรมาได้นะคะ 098-898-8294 จะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ID ไลน์ก็คือเบอร์โทรได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
เมืองสิชนคนพอ